การเดินทางของผมไม่ได้เริ่มจากจุดหมายปลายทาง แต่เป็นการเริ่มต้นที่อยากออกไปเจอโลกกว้าง บนถนนสายเล็กบ้างกว้างบ้าง ลมพัดผ่านใบหน้า เสียงเครื่องยนต์เต้นไปพร้อมกับจังหวะหัวใจ ผมขี่มอเตอร์ไซค์ของผมอย่างมีความสุข เพื่อจะได้ซึมซับกับทุกภาพที่ผ่านเข้ามา สิ่งที่ทำให้ผมมีความสุข ไม่ใช่เพราะว่าขี่รถแพงหรือถูก ไม่เกี่ยวกับว่าใครมีมอเตอร์ไซค์รุ่นไหน แต่มันคือความรู้สึกที่เราได้ออกเดินทาง ทุกครั้งที่ได้ขับผ่านไบเกอร์คนอื่น ไม่ว่าเขาจะขี่บิ๊กไบค์หรือรถเล็ก ผมมักจะยกมือและพยักหน้าทักทายเสมอ เพราะเราคงรู้สึกเหมือนกันว่าบนถนนเส้นนี้เราคือเพื่อนร่วมทาง ผมมีความสุขที่ได้เห็นวิวสองข้างทาง ได้กลิ่นดินกลิ่นฝน ฟังเสียงลม ได้เจอผู้คนในหมู่บ้านเล็กๆ ได้รอยยิ้มจากคนแปลกหน้า และเมื่อผมได้เจอไบเกอร์สายท่องเที่ยวเหมือนกัน แค่เพียงสบตาและพยักหน้า มันเหมือนคำว่า สู้ๆ เดินทางปลอดภัยนะ แบบที่ไม่ต้องพูดออกมา นี่แหละความสุขของผม ความสุขที่ได้เดินทาง